กาลามสูตร หรือการามสูตรกังขานิยฐานสิบ หมายถึง วิธีปฏิบัติในเรื่องที่ควรสงสัย หรือหลักความเชื่อ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เกสปุตตสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ได้แสดงแก่ชาวกาลามะ ที่หมู่บ้านเกสปุตตนิคม แคว้นโกศล เป็นหลักแห่งความเชื่อที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ให้แก่พุทธศาสนิกชน เพื่อไม่ให้เชื่อสิ่งใดอย่างงมงาย แต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงคุณถึงโทษก่อน มีอยู่สิบประการได้แก่ ข้อที่หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะฟังตามกันมา สอง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะถือสืบต่อกันมา สาม อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะข่าวเล่าลือ สี่ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะมีในตำรา ห้า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะตรรกะ หก อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะอนุมาน ข้อเจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะตรึกตามลักษณะอาการที่ปรากฏหรือคิดตรองตามแนวเหตุผล แปด อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะตรงกับความคิดของตน เก้า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะดูน่าเชื่อถือ สิบ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเป็นครูของตน เมื่อใดสอบสวนจนรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านั้นเป็นอกุศลหรือมีโทษ เมื่อนั้นพึงละเสีย และเมื่อใดสอบสวนจนรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านั้นเป็นกุศลหรือไม่มีโทษ เมื่อนั้นพึงถือปฏิบัติ